เพจ IO เขมรปั่นข่าว
ក្នុង សម័យ ច្របូកច្របល់
ใช้เทคโนโลยีเอ
ល្បិចច្រើន និងពុទ្ធបុត្រ គឺ គ្មានទេ
ไอสร้างคลิปวิดีโอหญิงสาวอ้างเป็นนักบินรบชาวเขมร
មានតែ អ្នក ខ្លាំងនិងអ្នក ខ្សោយ
ฝึกในสหรัฐ
នេះហើយគឺជា អ្នកឈ្នះ
และโอ้อวดว่า
គឺជាអ្នកក្លាហាន អ្នកចាញ់ ជាចោរ
กัมพูชาเป็นพันธมิตรที่ยิ่งกว่าสหรัฐ อิสราเอลเสียอีก มีรายงานว่า เพจปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร หรือ ไอ โอ ของกัมพูชาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ สร้างขึ้นเพื่อตกลวงชาวกัมพูชาด้วยกันเองอีกครั้ง โดยในคลิป หญิงสาวคนหนึ่งได้อ้างว่า ตนกำลังฝึกบินเครื่องบินรบในสหรัฐ พร้อมทั้งกล่าวโอ้อวดว่า ประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐ และสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จนทำให้สหรัฐและกัมพูชา เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นยิ่งกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอิสราเอลเสียอีก นอกจากนี้ ไอ โอ เขมรยังกล่าวอ้างเพิ่มเติมว่า เธอเป็นชาวกัมพูชาคนแรกที่ได้รับเกียรติให้ฝึกบินทั้งเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า และสหรัฐจะมอบเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า และ เอฟ ทับ เอ สิบแปด จำนวนรวมห้าร้อยลำ
ក្នុង សម័យ ច្របូកច្របល់
เพื่อใช้สู้รบกับไทย
ល្បិច ច្រើននិង ពុទ្ធបុត្រគឺគ្មានទេ
ซึ่งมีรายงานว่า
មានតែ អ្នកខ្លាំង និងអ្នក ខ្សោយ
ชาวกัมพูชาจำนวนมาก หลงเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นความจริง
នេះហើយ គឺជា អ្នកឈ្នះ
และหญิงสาวในคลิปมีตัวตนอยู่จริง
គឺជា អ្នកក្លាហាន អ្នកចាញ់ ជាចោរ។
โดยพากันแสดงความคิดเห็น ขอบคุณประธานาธิบดีทรัมป์ โดยที่ไม่ได้ตระหนักว่าคลิปทั้งหมดเป็นผลงานที่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยี เอ ไอ